สวัสดีค่ะป้าสุนะคะบรรจงเคซี่ค่ะหลายๆคนก็ถามถึงป้าสุว่าป้าสุ สบายดีไหมป้าสุ ยังอยู่ไหมป้าสุยังอยู่ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่เมื่อหลายปีผ่านมาป้าสุไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ป้าสุดีแล้ว ได้มาพบท่านอาจารย์พิเชษฐ์ ได้รับประทานตัวนี้ป้าสุก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ป้าสุก็ สุขภาพร่างกายมันไม่ดีอ่อนแอมามันเหนื่อยค่ะเหนื่อยไม่มีสาเหตุปวดแสบในร่างกายนะคะก็ถึงได้ไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจเช็คว่าเรามีก้อนเนื้อคุณหมอก็บอกว่าเราเป็นโรคมะเร็งเต้านม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือระยะที่สองคุณหมอก็บอกทำอะไรอยู่คุณจะแย่แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะคุณจะต้องผ่าตัดด่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณต้องรีบผ่าตัดภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะอยู่อีกไม่ได้เกินสามเดือน ตั้งแต่ปีห้าเก้าเริ่มทานนวัตกรรมของท่านอาจารย์ร่างกายก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆพอหลังจากนั้นเราก็ไปหาคุณหมอตรวจเช็คร่างกายตรวจเลือดทุกครั้งที่คุณหมอต้องการ แต่คุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นนะ ไปทำอะไรมาก็บอกว่าคุณหมอไม่ได้ทำอะไรนะคะ เอ่อ เอ่อก็ถือตัวนี้ไปให้คุณหมอดูด้วยว่า ทานตัวนี้ นวัตกรรมของท่านอาจารย์ตรงนี้ คุณหมออีกท่านก็บอกว่า ดีขึ้นเยอะแล้วนะไม่ต้องมาตรวจเลือดอีกก็ได้นะห่างๆสักระยะหกเดือนค่อยมาตรวจครั้งหรือว่าหนึ่งปีค่อยมาตรวจครั้งสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆป้าใช้ชีวิตสมบูรณ์แบบไปไหนมาไหนคล่อง ทานอาหารก็รู้สึกอร่อยนอนหลับ พักผ่อนสบายสามปีกว่ามานี้ป้าไม่เคยเป็นไข้เลยค่ะก่อนหน้านี้ป้าจะเป็นไข้ทุกเดือนก็ว่าได้เป็นไข้แล้วก็ไอ นะคะ ในร่างกายจะเจ็บปวดเดี๋ยวนี้ป้าสุสบายๆไม่มีเจ็บปวดขาก็ไม่ปวดแล้วปีนี้ก็อายุ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ คือสี่ปีที่ผ่านมานี้รู้เลยว่า มันดีขึ้นมากๆใช้ชีวิตก็ปกติ นะคะไปไหนมาไหนสะดวก เดินขึ้นเวทีประกวดก็ รู้สึกสบายขึ้นดีขึ้นค่ะไปโรงเรียนผู้สูงอายุก็มีความสุขกับเพื่อนในกลุ่มดีนะคะนวัตกรรมของท่านอาจารย์ช่วยให้ป้ามีชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอขอบพระคุณท่าน อาจารย์พิเชษฐ์ที่มีนวัตกรรมตรงนี้ให้เราได้ใช้กัน